หลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่เมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมาครับ ก็ส่งผลกระทบต่อหลายพื้นที่ทั่วประเทศเลยครับ โดยทางด้านของกรมธนารักษ์ครับได้เร่งออกมาตรการช่วยเหลือผู้เช่าที่ราชพัสดุทันทีครับสำหรับผู้ที่อยู่อาศัยหรือใช้พื้นที่ราชพัสดุครับถ้าหากว่าอาคารได้รับความเสียหายจากแรงสั่นสะเทือนครับจนไม่สามารถที่จะใช้งานได้ ก็อาจจะได้รับการยกเว้นค่าเช่า หรือค่าตอบแทนสูงสุดถึง 1 ปีเต็มเลยครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับระดับความเสียหายนั่นเองครับ และนอกจากนี้ก็ยังมีการขยายเวลาการก่อสร้าง และยกเว้นค่าตอบแทนที่ดิน ในช่วงซ่อมแซมอาคารที่เสียหายระดับปานกลางถึงรุนแรงอีกด้วยครับ โดยเปิดให้ผู้เช่าได้ยื่นคำขอได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 เมษายนนี้นะครับ ที่สำนักงานธนารักษ์พื้นที่ทั่วประเทศเลยครับ ใครที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว ก็อย่าลืมตรวจสอบสิทธิ์และยื่นเรื่องภายในเวลาที่กำหนดด้วยนะครับ